3เทคนิคสุดท้ายนะครับ ที่เรื่องทุเรียนกิ่งใหญ่นะ มาจบกันเรื่องทุเรียนกิ่งใหญ่นะครับ3เทคนิค ที่เหลือ รวมถึงเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องปุ๋ยนะครับ เรื่องปุ๋ยอ้าวไปเลย เป็นเรื่องแรกกันเลย เรื่องแรกเลยก็คือ การจัดแต่งกิ่งนะครับ การเลือกทรงมันก็คือการ ศิลปะ มันเป็นงานศิลปะ มันเป็นความ ไม่มีในตำรานะ เดี๋ยวมาว่าผมอีกนะ ไม่มีตำราไม่มีที่ไหนนะ ผมทำเอง ผมคิดเองแล้วก็มันค่อนข้างใช้งานได้ดี เราสามารถออกแบบกิ่งได้ ทุกอย่างเท่าที่เราจินตนาการได้ และเราความคิดเราไปถึงนะครับ อ่ะ เรื่อง ผมเอามาให้เบิ่งหลายแบบเลยนะ นี่แบบแรกนะครับ เห็นไหมสองกิ่งเนี่ยมันขึ้นมา กิ่งข้างล่างมันแซงยอดกิ่งข้างบน แล้วมันอยู่ในองศาเดียวกันเห็นไหมครับ ผมตัดกิ่งทิ้งครับ เลี้ยงแขนง เลี้ยงแขนงที่มันออกไปคนละด้าน จากที่ควรจะตัดทิ้งเฉยๆเสียดายนะครับ ผมได้อีก2กิ่งแขนลูกนะครับ ผมจะพาไปดูสิ่งที่ผมทำนะ งานศิลปะของผม <laughs> ความหุ่นของผมนะครับ <laughs> ความหุ่นของผมนี่บ่แพ้ควายตู่เลย <laughs> อ่ะดูกิ่งล่างนะครับ เป็นกิ่งแซงยอดเหมือนกัน แล้วก็ขึ้นมาในองศาเดียวกันกับกิ่งข้างบน เห็นบ่ครับ ตัดยอดครับ ตัดกิ่งเลี้ยงแขนงนะครับ ตัดตรงนี้ปุ๊บ เลี้ยงแขนงที่มันออกไปด้านข้างเห็นปะ นี่ได้อีก2กิ่ง คนละองศา สวยๆเลย นี่ กิ่งด้านนี้มันโล่งโล่งมากนะครับ มันมีกิ่งแต่ด้าน อีกด้านหนึ่งกิ่งมันหลาย แต่กิ่งด้านนี้ตอนแรกมันก็ออกมากิ่งเดียวนี่แหละงามๆ ผมก็บ่พอใจนะครับบ่พอใจ มันยังโล่งอยู่ องศามันบ่ได้นะครับ เวลาที่เราตัดกิ่งไปหมดแล้วเนี่ย มันจะมีช่วงที่ใบมัน หลนนะครับ ใบมันหลน ใบมันว่างนะครับ ควรจะในช่วงแต่ง แขวนลูก กิ่งมันควรใบมันควรจะเต็มรอบนอกนะครับ ควรจะเต็มรอบนอก เพื่อที่จะปรุงอาหารและสะสมอาหารได้ที่สุดนะครับ ผมก็เลยตัดกิ่งหลักทิ้ง แล้วก็เลี่ยงสองแขนงครับ ออกไปคนละองศา จากกิ่งงามๆกิ่งเดียวนะครับ โอ้ กิ่งนี้ดูเหมือนจะเป็นกิ่งแซงยอดด้วยนะครับ บล็อกกิ่งแซงยอดแล้วเอาสองข้างเลยคราวนี้ สวยๆเลย อันนี้ขั้นสุดนะครับ รูปนี้ขั้นสุดนะครับ ก็คือกิ่งข้างล่างเนี่ย ตัด กิ่งหลักทิ้งนะครับ แล้วเลี้ยงสองแขนงด้านข้างนะครับ แล้วก็มีกิ่งข้างเทิงมันแง่ไปตรงกลางพอดีครับ ได้องศาพอดี 3กิ่งนะครับ ท่านสามารถทำอะไรก็ได้นะครับ ในสวนท่าน ให้เจ้าอยากเห็นนั่นก็เฮ็ดครับ อยากปูสาดนอนเว้นอยู่กับเรื่องของเจ้าครับ อยากเฮ็ดจังได้ก็ได้ให้เจ้าของครับ ก็คือให้ผมนี่แหละ ผมเฮ็ดได้ก็ได้มันให้ผมเนาะ นี่ผมได้อีก3กิ่งนะครับ จากที่เราควรจะตัดข้างล่างนี้ทิ้ง เพราะว่า ความระดับความสูงมันไม่เท่ากันนะครับมันบ่ได้นะครับแขวนลูกบ่ได้มันสีมาหอยงาข้างล่างตัดทิ้งแล้วได้กิ่งเดียวเล็กๆนะครับ บ่แมนผมตัดทิ้งแล้วผมเลี้ยง2แขนงด้านข้างได้3กิ่งเลย3กิ่งที่องศาไม่ทับกันด้วย เวลามันโตไปเนี่ย ใบรอบทรงพุ่มเนี่ยมันจะสวยนะครับมันจะสวย นี่ทำอะไรก็ได้อันนี้ก็เป็น3องศาเหมือนกันนะตอนแรกมันมี2กิ่งแซงยอดใช่ไหมครับผมตัดยอด บล็อก ตัดยอดแล้วก็เลี้ยงแขนงนะครับแขนงมันออกมา3องศาครับนี่3องศา3กิ่งนี้ ได้องศาพอดีเลยครับ พอดีเลย อันนี้อ๋ออันนี้ก็เหมือนกันครับเป็น3องศาเหมือนกัน กิ่งข้างล่างนะครับตัดยอดทิ้ง มันไปทับกันกับกิ่งข้างบนเนาะมันอยู่ใน ความสูงมันต่างกันไม่เยอะนะครับมันบ่ต่างกันบ่ถึง 30-40 เซนนะครับ เวลาแขวนลูกข้างบนมันจะมาทับข้างล่างแดดกับบ่พ่อนำนะครับก็ตัดทิ้งครับแล้วก็เลี้ยง2แขนงด้านข้างนะครับ จบเรื่องแรกนะครับเรื่องการออกแบบกิ่งการดีไซน์กิ่งนะครับมันเป็นเรื่องของเจ้านะครับเป็นเรื่องจินตนาการที่คุณจะไปถึงนะครับเฮ็ดจังได้ก็ได้ที่เฮาจะแขวนลูกได้หลายนะครับด้วยต้นของเราเองแหละ เรื่องมาเรื่องที่สองนะครับเรื่องนี้ ชั่งใจอยู่นานว่าสิเว้าดีบ่หรือบ่เว้าหรือเว้า <laughs> ถ้าผมพูดเรื่องนี้ไปโดนแน่นอนโดนด่าแน่นอนแต่ก็ช่างผมจะฟังหูไว้หูแล้วกัน ฟังไว้ใช่ว่ารู้ไว้ใช่ว่ามันบ่ได้แบกใส่บานบ่หนักดอกครับหูไว้ซื่อๆนี่ละเสียไปใส่หรือบ่ไปใส่ก็แล้วแต่เจ้า กิ่งทุเรียนนะครับอย่าเหลาให้เขาโล้น เป็นกิ่งเรียวๆยาวๆไปนะครับ บ่แม่นเหลาไปตลอดแนวเลยนะครับบ่แม่นแบบนั้นบ่ได้ครับ มันรับน้ำหนักไม่ได้ดีครับมันรับน้ำหนักบ่ได้ดีเวลาเป็นลูกอีหลีเนี่ยมันเป็นอยู่ตึกไอ้โคนกิ่งนะครับที่มันเหลาเงาเงาเลี้ยวๆไปนี่มันบ่เป็นครับ มันเป็นธรรมชาติของทุเรียนเนาะเวลาที่เขาจะแขวนลูกตรงไหนเนี่ยเขาก็ ค่อนข้าง คิดมาแล้วต้นมันก็คิดมาแล้วนะครับยามเป็นดอกเนี่ยเป็นเต็มแถวเป็นเต็มตลอดกิ่งก็จริงนะครับ แต่ส่วนมากมันก็ร่วงครับมันก็ร่วง ถึงมันเป็นลูกตลอดกิ่งนะครับถึงว่าเฮาเลี้ยงได้เก่งแห้ง เป็นสามารถแขวนลูกได้ตลอดกิ่งกิ่งนั้นก็ไม่สามารถรับน้ำหนักได้นะครับอย่าเหลากิ่ง ยาวๆยื่นออกไปนะครับมันรับน้ำหนักบ่ได้ครับ ดูกิ่งนี้ดูกิ่งนี้ผมนะครับกิ่งข้างล่างนี้ กิ่งนี้นะครับกิ่งนี้ ผมทิ้งแขนงไว้1แขนงครับแล้วก็เหลาต่อ ทำแบบนี้นะครับ งามันสิแข็งแรงกว่าอย่าถามผมนะว่าทำไมผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมรู้แต่ว่ามันแข็งแรงกว่านะครับ เอามือจองเบิงนี่หูเลยครับคันเป็นกิ่งเหลายาวๆตลอดเนี่ยเอามือจองเบิงนี่มันโยบโยบโยบลงเลยครับแต่ถ้ามีกิ่งข้างล่างแบบนี้กิ่งหนึ่งมาขวางไว้นะครับ มันแข็งแรงกว่าครับมันอาจจะมีพังผืดอย่างที่มันค้ำกันอยู่นะครับผมก็บ่เข้าใจพืชคือกัน ผมก็เป็น <laughs> บ่เป็นพืชนะครับแต่ว่าผมรู้ว่าทำแบบนี้แล้วมันจะแข็งแรงกว่านะครับแต่โดยส่วนมากคนก็จะเหลาตลอดแนวเพราะว่ามันดูสวยดูโปร่งดูสวย ดูได้ประสิทธิภาพนะครับ เอานะเรื่องที่สองนะอย่าเหลา กิ่งให้มันเลียวไปตลอดแนวนะครับให้ทิ้งแขนงไว้ สักหนึ่งหรือสองแขนง ห่างออกมาจากหน่อยหนึ่งแล้วก็ทิ้งไว้เพื่อให้กิ่งมีความแข็งแรงขึ้นนะครับและทุเรียนมันมักมาออกอันหน่วยตรงนี้ตรงสามแยกแบบนี้นะครับ อันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องที่สองเนาะ ทุเรียนนี่ ขั้นเฮาปลูกได้ดีครับขั้นเฮาปลูกได้ดีมันงามมาตั้งแต่ต้น ทุเรียนบ่ได้เป็นโรคบ่มีแมงลงบ่มีเพลี้ยกินบ่มีทิ้งระยะอีหยังนะครับคืองามต่อเนื่องมาตลอด แทบจะไม่ต้องแต่งกิ่งเลยครับเอาต้นนี้ ต้นเล็กๆนะนี่ต้นนี้น้อยนึงนี่ตีเกลียวเลยเห็นบ่นี่ว่าไปมันดอกสวานนะครับนี่ ตามพ่อวิชัยบอกเนาะ มันตีเกลียวขึ้นมาแสดงว่ามันสมบูรณ์นะครับ ต้นมันงามสม่ำเสมอสมบูรณ์มาตั้งแต่น้อย แทบจะบ่ต้องแต่งกิ่งเป็นหยังผมจึงบอกว่าแต่งกิ่งอยู่นี่มันมีจักกิ่งเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 8กิ่งเนี่ยอยู่ใน ผมถือว่าเป็นความสูงเดียวกันเนาะมันต่างกันบ่เกิน20เซน8กิ่งในความสูงเดียวกันนี่เจ้าเสือบ่มีอันใดองศาตรงกันเลย มันจะแลดกันอยู่ บ่กี่องศานะก็งามนำละเอาต้นมันก็ ทุกองศามันถึงระยะซ้ำกันเลยนะ แบบนี้ได้แต่ว่าขั้นมันใหญ่ไปแล้ว ผมคิดว่ามันหลายไปผมอาจจะมาตัดกิ่งเว้นกิ่งให้มันเหลือ4หรือเหลือ6แบบนี้ก็แล้วแต่ผม หมายความว่าเรามีโอกาสเลือกมากกว่านะครับกิ่งใดบ่เอาก็ตัดทิ้งได้นะครับ บอกให้ฮู้ว่าทุเรียนที่มันงาม ตัดแต่งกิ่งง่ายครับ เขาก็สลัดกิ่งได้ถือกนำนะครับแต่สลัดกิ่งไอ ของเขาเองได้ถือกได้งามครับได้งาม อันนี้อยู่ในเรื่องของทุเรียนงามนะครับทุเรียนงามตัดกิ่งแต่งกิ่งง่ายแต่คันบ่งามมันก็สิมาเขานี่ละเขาตำรากล้วยตู่ผมนี่ละครับ ตัดเอาส่งเอาอยากได้ส่งใดอยากได้แบบใดก็จัดเอาครับ ศิลปะของเราเองนี่แหละเอามาเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องที่3ของการทำกิ่งใหญ่นะครับ ทิ้งบ่ได้เลยก็คือเรื่องปุ๋ยนะครับเรื่องของปุ๋ย ปกติแล้วเนี่ยเวลาผมเฮ็ดคลิปเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็น ปลูกให้รอดเนาะครับ ปลูกให้รอดแล้วก็ปลูกให้งามขึ้นไปนะครับขั้นกว่านะครับเวลาผมแนะนำให้ปลูกทุเรียน ปลูกให้รอดปลูกให้รอดในสวนผมนี่บ่แม่นว่าแค่รอดนะก็งามมาในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าท่านงามแล้วนะครับ ปุ๋ยที่ผมแนะนำไปอย่างเช่น933นะครับ1236นะครับคันของเจ้างามแล้วแตกยอดดีแล้วขนาดใส่แค่933ยอดก็ยังพุ่งแล้วทั้งยอดบนยอดคางนะครับ อยากเร่งให้กิ่งใหญ่ลำต้นใหญ่นะครับเปลี่ยนปุ๋ยครับเอานะคันบ่งาม คันบ่งามนะเจ้าก็ต้องใส่933หรือ1236ต่อไปนะครับ กิ่งมันก็สิใหญ่ ขึ้นตามความงามที่เจ้าเลี้ยงได้นั่นแหละครับเจ้าปลูกบ่งามเนาะเจ้าสิเอามาเอากิ่งใหญ่ลำต้นใหญ่จังไดเนาะ ก็รอไปก่อน รอให้ระบบรากเขาแข็งแรงดูแล ให้เขาปลอดโรคปลอดแมงปลอดเพลี้ยนะครับบ่ดนก็งาม ถ้างามแล้วนะครับให้เจ้าเปลี่ยนปุ๋ยนะครับ หมายความว่าใส่933แล้วแตกยอดว่ามัน เดินไม่หยุดเลยทั้งยอดบนยอดคางนะครับ อันนี้มันเกินความจำเป็นมันเปราะบางนะครับเวลามันยอดมันเดิน หลายๆมันเปราะบาง เปลี่ยน จากยอดมาเป็นให้มันลำต้นใหญ่แล้วก็กิ่งใหญ่ด้วยปุ๋ยสูตรเสมอนะครับ ผมก็ยังแนะนำเป็นอินทรีย์เคมีนะครับถ้าให้ผมแนะนำเจาะจงลงไปตรงๆประเด็นเลยก็เขาแก้ว555ครับ ผมใส่แล้วมันดีนะครับมันใส่แล้วมันดี ถามว่า16 16 16ต่างกันกับ555มองใด555มันมีอินทรีย์วัตถุอยู่แล้วครับ ทุเรียนเนี่ยมันค่อนข้าง ชอบสาร ธาตุรองเสริมแปลกๆนะครับหมายความว่าบ่มีบ่ได้ แต่มีนิดเดียวมันก็เพียงพอนะครับ อินทรีย์วัตถุนี่มันมีธาตุอาหารครบนะครับทั้ง17 -3 เหลือ14ชนิดในดินมีครบนะครับ หมายถึงพวกปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยคอกหมักนะครับมีมากมีน้อยแล้วแต่ชนิดของขี้ ต่างๆนะครับแต่ทุกอันมีครบหมดนะครับ แต่จะมีมากมีน้อยก็แล้วแต่นะครับ ถ้าให้ผมเรียงลำดับให้ก็จะเป็น มูลค้างคาวนะครับอันดับ1อันดับ2มาก็ขี้หมูนะครับอันดับ3ให้ซ้ำกันก็คือขี้ไก่ขี้งัวนะครับให้ซ้ำกันขี้งัวขี้ควายขี้ไก่อันดับ3นะครับให้ซ้ำกัน มันขาดบ่ได้ครับ ปุ๋ย หมักเป็นกุญแจ ที่เฮ็ดให้ผมบ่ต้องฉีดธาตุรองเสริมทางใบครับเพราะว่ามันมีอยู่แล้วมันกินแค่นิดเดียวเองขอแค่มีนะครับ ขอแค่มีนิดเดียวมันก็เพียงพอนะครับ ฉะนั้นใส่ปุ๋ยคอกหมักไปพ่อครับ คราวนี้กลับมาเว้าเรื่องปุ๋ยสูตรเสมอกันว่าเป็นหยังผมจังแนะนำหาเขาแก้วนะครับมันมีอินทรีย์วัตถุอยู่ 10% แล้วก็มีธาตุ ที่เขาบวกเข้ามานะครับอีก2ตัวมั้งผมจำบ่ได้คือกัน ว่าไม่มีอย่างที่ช่วยในการทำให้กิ่งใหญ่นะครับ อันนี้โอเค ข้าวนี่เป็นอย่างผมจังเว้าบางครั้งผมก็บอกว่าสวนทุเรียนผมใส่ปุ๋ยไอสูตร16 16นะครับ ปุ๋ย555ดีก็จริงนะครับดีก็จริงเหมาะสำหรับคนปลูกไว้กินเองนะครับปลูกจำนวนน้อยนะครับ เป็นอย่างคือว่าเหมาะกับปลูกคนจำนวนน้อย อัตราส่วนมันแค่ 5% 5 5 5% ถ้ามันจะไปซ้ำปุ๋ยเคมีถ้ามันจะซ้ำ16 16นะครับ ก็ต้องเป็น5คูณ3ได้15 15หมายความว่าคิดแต่เคมีนะตอนนี้คิดแต่เคมีนะหมายความว่าใส่อินทรีย์เคมีถึง3กระสอบนะครับ ถึงจะได้อัตราส่วนปุ๋ยเคมีซ้ำ16 16 16 1กระสอบ และราคา2อันนี้มันก็ซ้ำกันกระสอบต่อกระสอบนี่ใกล้เคียงกัน ก็หมายความว่าเวลาที่ผมบ่มีเงินนะครับ เวลาที่ผมบ่มีเงินเงินบ่พอหมุนเงินบ่ทันผมก็ใส่16ครับแล้วผมก็ไปหาขี้หมักข้างนอกมาใส่อีกเทื่อนึงครับ พวกปุ๋ยอินทรีย์กระสอบแหละครับผมบ่มีเวลามาหมักเองนะครับ ผมก็เอามาใส่แยกกันต่างหากอย่างที่ผมบอกว่าอย่างน้อยๆต้นฝนนะครับใส่ ปุ๋ยคอกหมัก สักหนึ่งครั้งนะครับใส่ปุ๋ยอินทรีย์สักหนึ่งครั้ง ที่เหลือก็ที่ใส่เป็นสูตร16ได้แต่ว่า16ใส่ยากนะอย่าใส่หลายนะครับอย่าใส่หลาย บ่ได้ใส่ง่ายคือ555นะครับ55ใส่ได้ง่ายกว่าครับคันจะปลูกไว้กินเองจำนวนหน่อย5ต้น10ต้นซื้อกระสอบหนึ่งใส่ได้อยู่ประมาณ6เดือนครับ ใส่ไปเถอะครับแต่ว่าของผมมันปลูกจำนวนหลายกับประมาณ15ไร่แล้วต้นใหญ่4ปีกินหลายหลายครับหลายแห้ง โอ้ ล็อตหนึ่งนับกระสอบบ่ไหวเลยแบกจนปวดหลังเบิดนะครับ ฝากถึงบริษัทปุ๋ยเนี่ยเด้อครับ ฝากฮอดบริษัทปุ๋ยเนี่ยเจ้าคำนึงถึงอันเกษตรกรเนี่ยครับ สิเฮ็ดมาหยังอันปุ๋ยสอบ50กิโลมันแบกยากเด้ครับ ผมผู้ชายแท้ๆก็ปวดหลังไปเบิดเนาะคิดเบิ่งอันสวนทุเรียนผู้หญิงเฮ็ดก็มีครับ เด็กน้อยเฮ็ดก็มี มันแบกยากมันลำบากครับ เฮ็ดกระสอบ25กิโลซะไป ถือก็ง่ายแบกก็ง่ายยกก็ง่ายนะครับบ่ได้ยากคนเฮ็ดคนเดียวก็ได้นะครับ เป็นภาระสำหรับผมเฮ็ดสวนคนเดียวแบกกระสอบ50โลโอ้ยปวดหลังแฮง ครั้งที่แล้วใส่ไปประมาณ40สอบ อันกระสอบ50กิโลแบกผู้เดียวยกผู้เดียวโอ้ย กินยาแก้ปวดอยู่ลายมือฝากถึงบริษัทปุ๋ยเนี่ยเด้อครับผ่านมากับฟังเนี่ยฟังไอ้ เสียง เสียงสะท้อนนะครับเสียงสะท้อนจากเกษตรกรตัวจริงนะครับเอาไปพิจารณานะครับ ขอบคุณครับผมจบนะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ